Very Quick Review Core ไอ ห้า Gen สิบสอง กับ iGPU ของเขาและโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ DaVinci Resolve Studio วันนี้เรามาดูกันว่า ซี พี ยู ไอ ห้า ตัวใหม่กับการ์ดจอภายในตัวของเขาที่เป็น Intel UHD Graphics เนี่ยสามารถตัดต่อวิดีโอได้ลื่นแค่ไหนกับไฟล์งานที่ผมอัพขึ้น YouTube จริงๆนะฮะอันนี้เป็นคลิปเมื่อวานที่ผมลงไปก็คือ สิบสอง จุดที่น่าสนใจ Intel Gen สิบสอง นะครับก็ถอดจาก เอส เอส ดี เครื่องตัดงานของผมมาเปิดเครื่องนี้เลยนะครับส่วนไฟล์กล้องที่ใช้ในไทม์ไลน์นี้นะครับจะเป็นกล้อง Sony เอ หก สี่ นะไฟล์เป็น โฟร์ เค UHD เอช สองหกสี่ ที่ bitrate หนึ่งร้อย เมกะบิตนะฮะส่วนโปรเจกต์ไทม์ไลน์ของผมนะครับผมก็ตั้งเป็น โฟร์ เค UHD นะครับตามไฟล์ที่เข้ามาเลยนะไม่ได้ย่อไม่ได้อะไรเอาไฟล์ตรงๆมาตัดเลยนะครับ สามแปดสี่ศูนย์ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับโอเคอย่างแรกเรามาดูการ playback กันก่อนนะครับถ้า playback กระตุกก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นกันแล้วนะครับอ่ะกด เล่นไปนะครับ สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับเดี๋ยวหมุนไปดูช่วงที่มันมีกราฟิกหน่อยนิดนึงอ่ะตรงนี้นะครับ กด play ไป
ลิงก์ที่เชื่อมต่อระหว่าง ซี พี ยู กับ
ปึ๊บมาไหมเออ เป็น still นะครับเป็นภาพอันนี้อ่ะ playback นะครับ playback ได้ลื่นๆหมุนรอบๆไทม์ไลน์นะครับเนียนๆเนี่ยกดปุ๊บหมุนปุ๊บกดมา หมุนไปตอนท้ายบ้างอ่ะตรงนี้อ่ะตรงหมุนอ่ะมามาตรงนี้อ่ะ กดปุ๊บอ่ะ อ่ะ มาตรงกลางบ้าง ลื่นนะฮะ ต่อมามาดูหน้า color กันบ้างนะครับหน้าทำสีอันนี้ผมทำอะไรไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็คลิปมันอัพไปแล้วเนาะ playback นะครับ ใช้งานได้ลื่นๆเช่นกันนะจะเห็นว่าของตัว DaVinci Resolve นะครับมันจะมีเขียนบอกอยู่ว่า frame rate เรา playback ได้เท่าไหร่นะยี่สิบห้าเขียวค้างๆเลยนะเพราะว่านี่ผมถ่ายมายี่สิบห้าเฟรมนะครับส่วนการใช้งานนะครับเรียกได้ว่ากลัว ซี พี ยู เหนื่อยนะครับใช้ ซี พี ยู อยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การ์ดจอของเขา UHD Graphics อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็การ์ดจอใกล้เต็มแล้วแหละนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าไทม์ไลน์ผมเป็น โฟร์ เค UHD นะครับถ้าเกิดอยากจะใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องลด timeline resolution ลงนิดนึงนะครับส่วนต่อมาผมลองมาดึงดูเล่นๆดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับ จะค้างจะพังไหมนะครับอ่าดึงไป
มันเป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ หรือ แรม ดี ดี อาร์ ห้า
ก็ถือโอเคอยู่นะอ่า
เอานะ ซี พี ยู มันรองรับทั้งสอง
อะไรแบบนี้นะฮะทำเป็นขาวดำ อ่ะ
ห้าจุดศูนย์
ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่า เอาไว้ทำงานส่งอาจารย์ได้สบายๆนะครับและอีกหนึ่งอย่างก็คือการกินไฟนะครับตอนนี้ไม่ได้ playback อะไรเปิดโปรแกรมทิ้งไว้เฉยๆนะครับกินไฟอยู่ประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ วัตต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง playback ดูตอนนี้เล่นคลิปละ
มันเร็วกว่าเดิมครับ
อ่ะ กินไฟอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นะครับ
ตอนนี้เราย้ายจาก สี่จุดศูนย์
อืมประมาณเก้าสิบ วัตต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามรายละเอียดต่างๆได้เพิ่มเติมในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ